ไอ้น้องนั่นนะฮักเนาะ
ใคร
น้องอเล็กอะ
อ๋อพ่อลูกมันครอบครัวแล้วพี่มันเป็นครอบครัว
ครอบครัว เขาจะลูกทุกคนเหมือนกันเนาะแปลงประจ้าง ถ้าสมมุติแบบนี้ สมมุติว่า ถ้าน้องมีลูก
มาเอาพี่
สมมุติแบบ
มาเอา
สมมุติว่าถ้าน้องมีลูกน้องจะให้ลูกเป็นอะไรอย่าง
เปิ้ นมาเอาเมียมาเอา
เปิ้ลว่าสมมุติเฮ้ย
ก็จะมีลูกได้บ่เอาเมีย
ก็สมมุติถ้ามีลูก ก็ฟังกฎกาเปิ้ลสมมุติบ่ได้อะเฮ้ย
คือน้องสมมติ
พี่สมมุติเป็นคำถาม
ว่า
พี่อยากได้น้องแต่คืนก็อุ้มน้องอเล็กอยู่เนาะแต่วันนี้กูว่าถ้าถามมึงว่า
ใครมีลูก
ถ้ามึงมีลูกได้มึงอยากคือลูกมึงเป็นอะไรอย่างเอาสมมุติอุ้ย
สมมุติก็สมมุติ ทำงานราชการเนาะ รับราชการ
เรื่องแต่มึงก็เจาะจงกัน น้ำมีใหญ่
ราชการ เป็นตำรวจอ๋อ
เป็นตำรวจ
เจ้า
ถ้าเกิดว่าเจ้านายไปซื้อใจไปซื้อถุงดำมันมีเงี้ยใดอ่ะ
กำลังเป็นข่าวกำลังเป็นข่าวอันแบบ
น้ำหวยเอาน้ำย้อยว่ะ กำลังเป็นข้าวสมมติว่าลูกมันไปเป็นตำรวจอ๋อ เจ้านายซื้อไปใจไปซื้อถุงดำไม่ไปก่อน
อันมาบอกตำรวจทหารอ๋องานมั่นคง
กูจะมาตอบประยุทธ์นะประยุทธ์ก็เป็นทหารไม่ใช่คะกูมาเอา ไอ้
เดี๋ยวก่อนอันห้ามเป็นตำรวจทหารหมอพยาบาลอ๋อ
ถ้าบัตรทหาร มันมากลัวกาโควิดอ่ะ
ก็ทำงานเงินเดือนดีเหรอหมอพยาบาล
ก่อนบัดเดียวนี้มันเป็นโควิดแล้วลูกมึงไปติดโควิดเนี่ยได้เป็นด้านหน้าน่ะ
หมอพยาบาลก็มาได้ตำรวจทหารมาได้
เป็นด้านหน้าอ่ะ
เป็นครูอ๋ออันเป็นครู
เป็นครูแล้วมึงให้ลูกมึงไปอยู่ที่โรงเรียนนี่มันยิกละอ่อนนะไปข้าวนะ
ครูมาได้
ลูกมึงจะไปยิกละอ่อนนะกันเนี่ยละอ่อนเอาละอ่อนน้อยละอ่อนอนุบาลอะโรงเรียนนั้นมึงไปเนอะ
อันมาเอาละรับราชการมาให้รับละเป็นตู้เจ้าบวชได้เปิ่งได้
นี่อย่าง แล้วเอาได้เปิ้ลได้เองอย่าง
อิงตายไป ได้เกาะพระเหลืองขึ้นสวรรค์
มึงได้ก็ได้บุญกุศลแต่ถามว่ามึงจะมีรายได้อย่างส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีนี่เป็นล้านล้านมึงก็
แล้วก็คือบวช
ถ้าไปบวชเนี่ยไม่ได้อย่างได้ก็บุญกุศลนะ มึงไม่ได้อย่างไม่ได้การได้งานได้เงินอย่าง
อันนี้ขนาดเรื่องสมมุตินะพี่นะ
ก็สมมุตินะก้า
อันนี้เป็นกระเทยจบ เป็นกระเทยจ้าเฮาเนี่ย
หมู่กูจะนักขึ้นอีกอ่ะ
ลูกสาวไงจบอ๋อ
ถ้ามึงถ้ามาเป็นกันด้วยเท่ามึงจะเปลืองนักกว่านี้
อันยังก็เป็นบ่ได้อ่ะตำรวจทหารคุณหมอพยาบาลบ่ได้สักอย่างตำรวจเนี่ย
กับกูสมมุติมาได้อีกนี่แก้ว
ตุ๊ลุง กับพี่เครียดอะสมมุติอ๋อ
ไม่ใช่ก็
เป็นกระเทยโอเคก่อ
เป็นกันโอเคอ่ะ
จบ
นะเป็นคนดีอ่ะ
แล้วก็เป็นกระเทยถ้ามันเท้าตายไปวันหน้ามันตายมันก็เป็นกระเทยเท่า
เป็นคนดีของสังคม
แล้วก็เป็นกระเทยเท่า
เป็นตำรวจนี่กลัว
จบข่าว อันนี้เรื่องสมมติไหมหรอ
สมมุติถ้าเป็นตำรวจกูกลัวถ้าเป็นตำรวจเนี่ยกูกลัวมากกลัวไปใจไปซื้อถุงดำเจ้านายใจไปซื้อถุงดำเล่นจะไหน เนี่ยไหนนั่นก็
จบข่าวกระเทยที่กระเทยเจ้า
จบ กระเทยจบที่กระเทยเจ้า